สวัสดีค่ะ ช่องเลิฟโนเวลนิยายเสียง มาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้เสนอเรื่องเพลิงมิถุนาค่ะ เสียงเคาะประตูดังขึ้นติดๆกัน ทำให้เจ้าของบ้านหลังเล็กที่กำลังปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกจากร่างกาย ต้องชะงักแล้วเดินลงไปชั้นล่างเพื่อเปิดประตูให้เจ้าของเสียงเคาะที่ดูท่าทางจะร้อนใจ พี่หมอก มาทำไมเนี่ย มือบางเปิดประตูแง้ม เวลาอยู่คนเดียวไม่กล้าเปิดต้อนรับใครจนกว่าจะได้เห็นหน้าผู้มาเยือน ประตูยังคงมีโซ่คล้องอยู่ไม่กล้าเปิดล็อก พี่คิดถึงเดือนน่ะ เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ ชายหนุ่มผิวคล้ำเครื่องหน้า หล่อคมสันบึกบึน ในแบบชายผู้ใช้แรงงานออดอ้อนหญิงสาวที่อยู่ในบ้าน ขณะยังไม่ยอมเปิดรับเขา หมอกรู้ว่าตนเองกำลังเล่นอยู่กับไฟ แต่ไฟอย่างเดือนเด่นช่างน่าเล่นเป็นที่สุด มาตอนนี้ได้ยังไง หวาดเสียวชะมัด หล่อนมองดูนาฬิกาบนผนัง รู้สึกเยือกไปถึงไขสันหลัง แต่ก็อยากต้อนรับหมอกจนเนื้อตัวสั่นระริก หัวใจเรียกร้อง อดรนทนไม่ไหวนี่จ๊ะ นะนะ ได้โปรดเดือน เปิดประตูให้พี่หน่อย หมอกยังคงรบเร้า เขาต้องการพบเดือนเด่น ต้องการมากจนไม่อาจทนรอได้ไหว แม้รู้ว่าเวลานี้ไม่เหมาะในการมาพบเจ้าหล่อนก็ตามที หากว่าคนอย่างเขาชอบความเสี่ยง ชอบเล่นกับไฟ เอาเอา เข้ามา เดือนเด่น พิชชา พนักงานบัญชีแห่งเชียงรายมัทนา ไร่องุ่นที่เลื่องชื่อที่สุดในเชียงราย หล่อนยอมให้เขาก้าวเข้ามาในบ้านหลังเล็กกระทัดรัด ด้วยความหวาดเสียวในหัวใจ หมอกมีเสน่ห์ดึงดูดต่อบรรดาพนักงานสาวๆในเชียงรายมัทนามาก ดังนั้นหล่อนจึงหมายตาเขาไว้ และไม่พลาดที่จะจับจองเป็นคนแรก แต่ต่อให้ไม่ใช่คนแรก หล่อนก็ไม่หวั่น เพราะคนอย่างหล่อนก็ไม่ได้มีแค่หมอกคนเดียวเท่านั้น ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้านได้ หมอกก็ยกเท้าเตะปิดประตูทันที จากนั้นกระโจนรั้งร่างอรชรของเดือนเด่นเข้ามาสู่อ้อมแขนกร้านแดดของเขา เดือนเด่นอยู่ในเสื้อคลุม เนื้อบางเบาจนสายตาหื่นกระหายสามารถมองทะลุเห็นเนื้อในที่ไม่ได้สวมอาภรณ์ใดๆได้อย่างไม่ต้องเพ่งพิศ เดี๋ยวสิพี่หมอก ฉันเหนียวตัว เพิ่งเลิกงานมา ขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหม เอาไว้ก่อนก็ได้ ขอชื่นใจก่อน รู้ไหมวันนี้ทั้งวันพี่ไม่ได้ชื่นใจเดือน มันทรมานแค่ไหน พี่หมอกคิดถึงเดือนนะ ไม่เป็นอันทำงานเลย เดือนไม่คิดถึงพี่บ้างเหรอ คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ พี่หมอกจ๋า การบริหารเสน่ห์ในแบบไม่โจ่งแจ้ง ยั่วให้ชายหลงไหล แต่ไม่เทใจ ช่างเป็นกลเม็ดเด็ดพราวที่ใช้ได้ดีทีเดียว หล่อนซ่อนรอยยิ้มขณะอยู่ในอ้อมกอดแกร่งอันร้อนแรงของเขา ไม่เชื่อเหรอ ให้พี่หมอกพิสูจน์ไหมล่ะ เขาผลักตัวเองออกจากการกกกอดหล่อนไว้ พิสูจน์อะไรล่ะจ๊ะ แบบนี้ไง เขาซุกหน้าตรงซอกคอละหงของหล่อนทันที ฟอนฟัด อย่าค่ะ เดือนตัวเหม็นขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหมคะ ไม่รอแล้ว ต่อให้คลุกดินโคลนมาทั้งวัน เขาก็ไม่อาจปล่อยให้หล่อนผละไปจากอ้อมแขนได้ เดือนไม่รักพี่หมอกแล้วหรอ ไม่ต้องการพี่หมอกอย่างที่พี่ต้องการเดือนหรอ อย่าค่ะ ขณะที่ปากห้าม แต่ร่างกายของหล่อนโอนเอนไปกับการสัมผัสช่ำชองอันดิบเถื่อนของหมอกไปเกินครึ่งแล้ว ทำเวลาหน่อยสิ ไม่กลัวตายเลยนะพี่หมอก ถ้ากลัวคงไม่มา บอกว่าอย่าไง บอกว่าอย่าไงพี่หมอกไม่เอานะ อย่าช้าใช่ไหม งั้นพี่หมอกจะเร่งสุดกำลังเลยนะ เสื้อผ้าบางเบา ถูกดึงถึงโยนทิ้ง ส่วนชายบึกบึนก็รีบร้อนจัดการกับอาภรณ์ของตนเอง สายตาจ้องมองอาหารอันโอชะที่เคยกิน นอนรอคนกินอย่างเขาอยู่บนเตียง เดือนเด่นกระดิกนิ้วเชิญชวนหมอกอย่างเปิดเผย หล่อนชอบการเลิงสวาทกับเขาเป็นที่สุด เพราะความถึงใจถึงอารมณ์จากหมอก เธอถึงได้ชอบเขาขนาดนี้ หมอกกระโจนเข้าใส่โถมทับร่างยั่วสวาทที่เรียกร้องไม่รั้งรอในทุกวินาที มีค่าควรรีบเร่งให้เสร็จเร็วๆ เดือนเด่นทำให้เขาคลั่งทุกครั้งที่เลิงลีลาร่ายบทเสน่หากับหล่อน ไม่เว้นแม้การบุกมาถึงบ้านเย็นย่ำเช่นนี้ หมอกรีบร้อนทำเวลา เขาไม่มีเวลาเหลือเฟือกับการเร้าโรม ชายหนุ่มผิวคล้ำพอใจอย่างยิ่งยวด หลับตาพริ้มปล่อยให้เดือนเด่นได้เริงล่ากับการเป็นผู้นำของหล่อนให้สมใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นราวกับระฆังห้ามการชกของนักมวย ตาย เสียงแตรรถ ขณะที่เดือนเด่นกำลังเคลิ้มไปกับบทสวาท ห้วงสุดท้าย เปลือกตาหยาดเยิ้ม ดีดผึงอุทานออกมาอย่างตกใจ ผลักกายหยาบกร้านของหมอก กระเด็นออกห่าง ตายห่า พี่ภูมาแน่ๆเลย หล่อนสบถอุทานตาเหลือกลนลานลงจากเตียง ไม่มีเวลาแม้แต่จะใส่เสื้อผ้า เสียงรถยนต์คันที่เดือนเด่นเรียกชื่อว่า ภูคลานผ่านรั้วบ้านเข้ามาแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย ใส่เสื้อสิพี่หมอก ยืนบื้ออยู่ได้ หล่อนสั่งเสียงดุพลางสวมเสื้อคลุมอย่างรีบร้อน รู้แล้วใส่อยู่เนี่ย สองมือหมอกสวมกางเกงแทบจะสลับข้างกันอยู่แล้ว ใส่กางเกงยีนทั้งที่ยังไม่ได้สวม ปราการด่านสุดท้ายด้วยซ้ำ เพราะไม่มีเวลาแล้ว ออกไปตรงระเบียง เดี๋ยวนี้พี่หมอกเร็วๆออกไปตรงระเบียง สองมือดันหลังชายหนุ่มเร่งให้หาที่ซ่อน เดือนเด่นไม่มีเวลาสนใจหมอก รีบสับขาอย่างว่องไว วิ่งลงบันไดไปเพื่อเปิดประตู ทำไมมาเปิดประตูช้า เสียงทุ้มกังวานเอ่ยถาม พร้อมกับใบหน้ายุ่ง พอดีเดือนกำลังถอดเสื้อผ้า ตั้งใจจะอาบน้ำนะคะ เลยลงมาเปิดช้า กะว่าอาบน้ำเสร็จจะเตรียมมื้อเย็นให้พี่ภูด้วย หล่อนแก้ตัวด้วยอาการเนียนราวกับเมื่อกี้ไม่ได้เกิดสงครามห้ำหั่นกับหมอก คราวหน้าอย่าลงมาทั้งชุดนี้นะ แหมก็กลัวพี่รอนาน ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวพี่จะทนไม่ไหว จบคำว่าทนไม่ไหว ร่างอิ่มในชุดบางเบาก็ปลิวเข้าปะทะอกแกร่งของภูผา สามีหัวหน้าคนงานก่อสร้าง ซึ่งนานๆจะกลับมาหาเมียสักครั้ง อุ๊ย พี่ภู หล่อนแสดงท่าทีเอียงอาย ยกกำปั้นทุบสามี พร้อมทั้งชะไม้ชายตาราวกับเด็กไร้เดียงสา ขอพี่ชื่นใจหน่อยนะ คิดถึงจะขาดใจอยู่แล้วทุนหัว เธอยิ้มพร้อมกับมองไปยังระเบียง เห็นเงาของหมอกกำลังปีนป่ายเพื่อจะกระโดดลงไปยังชั้นล่าง เดือนเด่นทั้งลุ้นกับผัวที่กำลังขย่มบนล่าง ทั้งหมอกที่อยู่นอกระเบียง ระวัง เผลอร้องเตือนเสียงหลง ระวังอะไร ระวังอย่าทำเบาหรือจ๊ะ เดือนจ๋า อ๋อจ้ะพี่ภู หล่อนตามน้ำสามีที่กำลังเร่งจังหวะถี่กระชั้น เขาโยกตัวเองไม่กี่ครั้งก็กระตุกเกร็งร่างถึงที่หมายปล่อยความร้อนลงในตัวเดือนเด่น ขณะที่อารมณ์เดือนเด่นยังไม่ถึงกลางทางด้วยซ้ำ หล่อนแสดงท่าทีฟึดฟัดขัดใจที่ภูผาหมดเรี่ยวแรงเสียก่อน พี่ภู ฉันยังไม่เสร็จเลยนะ พี่เหนื่อยแล้ว อยากถึงก็ทำเองแล้วกัน ภูผาระบายยิ้มให้กับสาวหน้าจืดที่รู้จักการช่วยพาตัวเองไปให้ถึงเส้นขอบฟ้า เมียพี่เก่งจัง ภูผากล่าวชมเมีย จากนั้นจึงก้าวลงจากเตียง พลันฝ่าเท้าเหยียบเข้ากับบางสิ่ง จึงก้มมองแล้วหยิบสิ่งนั้นขึ้นมา ของใคร ภูผาเอ่ยถามนางแมวยั่วสวัสดที่นอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียง อะไรของพี่ อะไรคือของใคร กางเกงในเนี่ย เอ้า ก็ของพี่สิ กางเกงในแบบนี้ก็คงไม่ใช่ของฉันหรอกนะ กางเกงในสีขาวเนี่ย คือของกูแหละอีเดือน พี่ทำไมเรียกเดือนแบบนั้นล่ะจ๊ะ กูไม่อยู่ ลิอาจคบชู้อย่างนั้นเหรอ ชู้เชออะไรที่ไหน พี่ก็กล่าวหาฉันเกินไป แล้วมันเนี่ยของใคร ฉันไม่รู้ มันอยู่ไหนไอ้นั่นน่ะมันอยู่ไหน ใครจ๊ะ ชู้ของมึงอะ มีใครสิที่ไหนล่ะ ไม่มีใครทั้งนั้นแหละ และระหว่างการสนทนาเพื่อหาคำแก้ตัว เสียงหนึ่งพลันดังขึ้นตรงระเบียง ตุบ โอ๊ย เสียงโอ๊ยไม่ดังมาก เพราะคนร้องรู้ดีว่าไม่ควรจะตะโกนแหกปากออกไป ภูผารีบสวมเสื้อผ้าแล้ววิ่งลงบันไดไปดูที่มาของเสียงตุบนั้น ครั้นพอสำรวจรอบบริเวณบ้าน พบเพียงหมาตัวเดียวคุ้ยหาเศษอาหารในถังขยะเท่านั้น ดังนั้นภูผาจึงก้าวอาดอาดไปหาเดือนเด่น โอ๊ย พี่ภูฉันเจ็บนะ ปล่อยสิ หล่อนร้องโอดโอย เพราะความเจ็บหนังศีรษะจากการถูกดึงเส้นผมเต็มแรง ตอบกูมา พาผู้ชายที่ไหนมานอน เดือนไม่รู้ ไม่มีใครทั้งนั้นละจ้า อย่าคิดสวมเขาให้กู ไม่งั้นมึงจะโดนมากกว่านี้ อีนางเดือน เดือนบอกว่าเดือนไม่รู้ไงจ๊ะ ไม่รู้แล้วมันจะลอยตามลมมาอย่างนั้นเหรอไอ้เนี่ย พี่จะพูดยังไงก็เรื่องของพี่ แต่ฉันไม่เคยทำแบบนั้นจริงๆ ป้าที่เดือนจ้างซักผ้าอาจจะเอาของคนอื่นติดมาก็ได้ เดี๋ยวเดือนจะลองไปถามแกดู มึงไปหาคำตอบมาให้กูดีๆ ไม่อย่างนั้นรับรองมึงได้นอนหยอดน้ำข้าวต้มแน่ เดือนเด่นนั่งร้องไห้กระซิกกระซิก สองมือลูบแก้มที่ถูกฝ่ามือพิฆาตของสามี พละกำลังแบบพวกกรรมกรไปสองฉาด ภูผาเป็นคนหวงแรงหึงแรง แต่เพราะความห่างกันทำให้เดือนเด่นทนเหงาไม่ไหว ดังนั้นหมอกจึงเป็นที่หมายเพื่อบรรเทาความเหงา และนั่นไม่ใช่มีเพียงหมอกคนเดียว แต่ก็ยังมีชายอื่นด้วย หมอกวิ่งกลับไปที่เรือนพักคนงาน ระหว่างที่กระหืดกระหอบไปตามทาง เขาพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไล่ตามหลังเข้ามาติดๆ ราวกับกำลังแข่งกีฬาวิ่งมาราธอนปานนั้น แต่ตอนนี้หมอกไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง นอกจากหนีไปให้พ้นบ้านเดือนเด่น เขาทิ้งกายลงนั่งม้าหินหน้าเรือนพักคนงานในไร่องุ่น เฮ้ย แม่งเอ้ยบุญจริงๆรอดมาได้ พลางนึกถึงกางเกงในที่หาไม่เจอ ภาวนาอย่าให้ผัวเดือนเด่นเจอก็แล้วกัน อาหารจานด่วนอร่อยจริงๆ เขาคิดในใจอย่างมีความสุข ก่อนลุกเดินไปเข้าห้องพักของตนเอง 3 เดือนต่อมา บ้าไปแล้ว เพิ่งย้ายมา ก็ได้รับมอบหมายให้ดูคดีฆาตกรรมเลย หลังจากย้ายมาเพียงวันเดียว ในพื้นที่ที่รับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และจังหวัดเชียงราย ถือเป็นหนึ่งพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบที่ผู้กองสาวต้องการปฏิบัติหน้าที่ ฟ้าลดาธนากร ผู้กองฟ้า ผู้กองแจ็คพอตจริงๆเลยนะครับ เสียงคนนั่งหลังพวงมาลัยกล่าวกับผู้กองสาว คำว่าแจ็คพอตของจ่าเนี่ยดีหรือไม่ดี จะว่าดีก็ดีนะครับ เพราะที่ดีคือได้แสดงฝีมือให้ผู้ใหญ่เห็น จะว่าไม่ดีก็ตรงที่เพิ่งมาได้วันเดียว ก็เจอคดีหินเลยล่ะครับ จ่าประสิทธิ์กล่าวขณะขับตรงไปยังไร่องุ่นเชียงรายมัทนา ในการสืบสวนคดีฆาตกรรมคนงานในไร่ต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ในการให้ข้อมูลรวมไปถึงอำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆ คุณอะไรนะคะ ผมเมคาจารุทัศน์ครับ ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ผิวเข้มแนะนำตัวเองต่อหน้าผู้กองสาว คุณเมคา เรียกเมฆก็ได้ครับ เจ้าของที่นี่ไปไหนซะละคะ ตั้งแต่ฉันมาถึงจนตรวจพื้นที่เกิดเหตุเสร็จ ฉันก็ยังไม่เจอเจ้าของไร่เลย พ่อเลี้ยง ผมหมายถึงเจ้านายของผมนะครับ ท่านเดินทางไปติดต่องานที่ต่างประเทศ จริงๆมีกำหนดกลับวันนี้แหละครับ ฉันคงต้องสอบปากคำเจ้าของไร่ แต่ตอนนี้ขอเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ยังไงเมฆ เกิดอะไรขึ้น เสียงทุ้มกังวานดังขึ้นด้านหลังของเมคา ขณะก้าวห่างจากจุดเกิดเหตุ เพื่ออำนวยให้ผู้กองคนสวยได้ทำงานอย่างสะดวก เมคาหันไปตามเสียงคุ้นเคย เผยยิ้มให้กับเจ้านาย พ่อเลี้ยงมาสักทีนะครับ ยังไง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยากรู้รายละเอียดทั้งหมด ยังไม่ทราบแน่ชัดครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบพื้นที่อยู่ด้านในครับ ศพล่ะ พ่อเลี้ยงหนุ่มผู้งามสง่าผิวเข้มคล้ำ ผมสีอ่อนตามสายพันธุ์ทางยุโรป ดังเช่นบิดา ซึ่งเป็นหนุ่มอเมริกัน ส่วนมารดาเป็นสาวไทยทางเหนือ บ้านเกิดคือเชียงราย ดวงตาสีมรกตส่องแสงงดงาม ในยามสบสายตากับเพศตรงข้าม มักดึงทั้งจิตและวิญญาณสาวผู้สบตาจนร่างแทบหลอมละลาย เคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลแล้วครับ ฉันขอคุยกับเจ้าหน้าที่หน่อย ตอนนี้อยู่ไหน พ่อเลี้ยงหนุ่มลูกครึ่ง เอ่ยถามถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เป็นเจ้าของคดี โน่นครับ อยู่ในห้องหมักไวน์ เมคาชี้นิ้วไปทางโรงหมักไวน์ นั่นครับ ผู้กองฟ้าลดา ผู้กองครับ พ่อเลี้ยงมาแล้วครับ ดีเลย สวัสดีครับ ผู้กอง ผมเลน มอนทรีออต เป็นเจ้าของที่นี่ครับ ขณะผู้กองฟ้าลดา ค่อยๆหันหน้ามาทางเจ้าของเสียงอันทรงพลังจุดโสตประสาทของเธออย่างแรงกล้า จนสนใจอยากเห็นหน้าเจ้าของเสียงทักทายและแนะนำตัวเมื่อกี้ ในเสี้ยววินาทีระหว่างการหันมาพบเจ้าของเสียง ดวงตากลมโตของหญิงสาวปะทะกับหน้าและดวงตาสีเขียวมรกตของชายหนุ่มพอดิบพอดี ความรู้สึกในทีแรกดังถูกไฟฟ้าช็อตทั้งร่าง อาการวูบวาบที่ไหลเวียนไม่อาจอธิบายได้ มันแล่นไปทั่วร่างวิ่งพล่านสู่หัวใจ แล้วในวินาทีต่อมาสติเฮือกสุดท้ายพลันดับวูบ ร่างเพรียวระหงทรุดฮวบลงกองกับพื้น แต่ก่อนที่ร่างอรชรภายใต้ชุดคล่องแคล่วจะได้ทันกระแทกพื้น ลำแขนกำยำกล้านการทำงานของพ่อเลี้ยงเลน ก็พุ่งเข้าช้อนร่างละหงไว้ได้ทันท่วงที เขาตกใจร้องเรียกเธอตามด้วยฝ่ามือหนาตบที่แก้มเนียนซีดเซียวเบาๆ ไม่ว่าจะทำอย่างไรสติของเธอก็ไม่กลับคืนมา กระแสแปรปราบที่ไม่เคยปรากฏพลุ่งพล่านส่งประกายออกมาโดยตรงเข้าใส่เธอ มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้เรื่องความปรารถนาอันร้อนแรงที่ถูกเก็บงำซ่อนเร้นอยู่ในตัว ยิ่งเมื่อใกล้วันเกิดในกลางเดือนมิถุนา อาการแปลกประหลาดก็ยิ่งแผ่ซ่านไม่สามารถยับยั้ง ผลของมันเริ่มแรกกลับปะทุเมื่อเจอผู้กองสาวเข้าจังๆ พ่อเลี้ยงหนุ่มขยับเข้าช่วยช้อนลำแขนกับแผ่นหลังเนียน เกิดอะไรขึ้นกับฉัน แล้ว ดวงตากลมโตก้มลงสำรวจตัวเอง จึงได้รู้ว่ากระดุมเสื้อถูกปลดลงมา2 เม็ด เผยความอิ่มที่ซุกซ่อนไว้ด้านใน ว้าย มือบางตะปบกุมสาบเสื้อที่แยกห่างกัน ก้มหน้าซ่อนเร้นสายตาที่ทอประกายสีเขียวมาสู่เธอ คุณเป็นลม ผมเลยอุ้มคุณขึ้นมาปฐมพยาบาลบนนี้ ฉันนี่นะเป็นลม ใช่ครับ เรนขยับกายพร้อมกับหลอดไฟบนหัวเตียง และบนเพดานเหนือศีรษะกระพริบผึบๆ ฟ้าลดามองไปด้านบนขณะชายหนุ่มแค่ปลายตามองเท่านั้น ใครเป็นคน ฟ้าลดาไม่กล้าถาม ใช้เพียงสายตากวาดมองตัวเอง อ๋อ แม่บ้านน่ะ ผมให้แม่บ้านช่วยดูแลคุณ แล้วผมก็แค่เข้ามาดูอาการคุณเท่านั้นเอง ออกไปก่อนได้ไหมคะ ฉันขอแต่งตัวให้เรียบร้อย ไว้เราค่อยคุยกัน ผมช่วยดีไหมครับ เขาไม่อยากจากไป ไม่อยากห่าง ความรู้สึกนี้ช่างว้าวุ่นในใจ เรนยอมถอยออกไปจากห้อง เพื่อให้หญิงสาวได้จัดการกับตัวเอง ทั้งที่ปรารถนาช่วยเธอด้วยมือของเขาเอง พ่อเลี้ยงครับ ผู้กองเป็นยังไงบ้างครับ แค่เป็นลมน่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ท่วงท่าของเมคาดูร้อนรนราวกับเป็นห่วงผู้กองคนสวยมาก หวังว่าเธอคงไม่เป็นอะไรมากนะครับ ดูนายเป็นห่วงเธอจังนะ เมฆ ครับ อะไรนะ พ่อเลี้ยงเอ่ยถามเสียงหลง อ๋อ ก็เป็นห่วงธรรมดานะครับ จู่ๆ คนที่ไม่มีท่าทีส่ออาการเป็นลม กลับล้มพับไปเสียแบบนั้น ผมก็ห่วงเป็นธรรมดา หรือว่าโรงหมักไวน์ร้อนอบอ้าวเกินไปครับพ่อเลี้ยง คงอย่างนั้นละมั้ง พ่อเลี้ยงบอกปัด ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว นายกลับไปดูแลคนงานในไร่เถอะ เขาไล่ตรงๆ คนงานขวัญเสียกันมากเลยนะครับ เรื่องของนายหมอก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากคนงานไม่อยากทำงาน ยังล้อมวงคุยกันเรื่องการเสียชีวิตอย่างสยองของนายหมอกคนงานใหม่ นายหมอก เรนยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคนงาน ครับนายหมอก คนงานที่เราเพิ่งรับเข้ามาทำงานเมื่อ 3-4 เดือนก่อน คนงานใหม่เหรอ ครับพ่อเลี้ยง ฟ้าลดาจัดการแต่งตัวเรียบร้อยจึงก้าวออกจากห้องนอนของเรน เธอรู้สึกเขินอายอย่างยากจะควบคุมความรู้สึกตอนที่อยู่ในห้องนอนของชายหนุ่ม กว่าจะปรับอารมณ์พาตัวเองเดินจากห้องสีขรึม แต่แฝงเร้นดึงดูดบางอย่างไว้ได้ก็ร่วมหลายนาที ไม่เป็นอะไรแน่นะครับ ชายหนุ่มหน้าห้องทั้งสองเอ่ยถามหญิงสาวพร้อมกัน ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ฉันคงต้องขอไปเก็บรายละเอียดสถานที่เกิดเหตุ รวมไปถึงขอเดินดูรอบๆบริเวณไร่ พอจะมีใครช่วยอำนวยความสะดวกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ผมครับ ผมเอง ทั้งพ่อเลี้ยงและคนสนิทขันอาสาขึ้นพร้อมกัน เมฆช่วยไปดูแลคนงานในไร่ทีนะ พ่อเลี้ยงที่มีอำนาจเหนือกว่า กันท่าผู้ช่วย โดยออกคำสั่งให้เมคาไปทำงานในหน้าที่ของตนเอง เมคาจำยอมทั้งที่ควรแย้ง ฟ้าลดาย้อนกลับมาที่โรงหมักไวน์อีกครั้ง เริ่มต้นใหม่สำหรับการเก็บรายละเอียดในที่เกิดเหตุ ที่ศพนอนจมกองเลือด สภาพศพในเบื้องต้น ฟ้าลดารู้ด้วยประสบการณ์และหลักสูตรการพิสูจน์หลักฐาน เธอมีข้อมูลในใจอยู่ 50% ส่วนที่เหลือต้องรอผลทางนิติเวชจากโรงพยาบาล ปลายเท้าหยุดชะงักฉับพลัน ด้วยปลายสายตาปะทะกับบางสิ่งในจังหวะหันกลับไปหาชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ที่ก้าวตามหลังมาติดๆ เธอไม่รู้ว่าเขาก้าวตามติดเธอมากแค่ไหน อุ๊ย เป็นอีกครั้งที่ร่างบางเซถลาเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนแกร่งของพ่อเลี้ยงมากเสน่ห์ ฟ้าลดาสะดุดขาตัวเองขณะหมุนด้วยความตื่นเต้น สายตาคนทั้งสองสบประสานกัน ดวงตาสีเขียวจ้องมองดวงตากลมโต ไม่วางตา มือบางวางแปะอยู่ตรงต้นแขนกำยำ ตั้งใจจะผลักเขาออกห่าง แต่ทว่ากลับวางไว้เฉยๆ เนื้อตัวเขาร้อนเผาราวกับไฟ เธอสัมผัสได้ทั้งทางเนื้อกายและดวงตา ใบหน้าคมเข้มขยับเข้าใกล้ กายใหญ่ชัดทุกขณะทุกขณะ เรนประทับรอยความปรารถนาลงบนกลีบปากสีชมพู อิ่มเอิบเผยอค้างน้อยๆ ด้วยอาการลืมตัวระคนจงใจในคราวเดียวกัน พ่อเลี้ยงเรนกดจูบเอาแต่ใจรุนแรง ดุนดัน พาความพลิ้วไหวร้อนระอุเข้าไปควานหาสิ่งนุ่มนิ่มอยู่ในช่องปากอันสั่นสะท้าน คือ กว่าจะตัดสินใจถอนริมฝีปากได้ เรนก็เสียดายแทบกระอัก แต่หากไม่หยุดตัวเอง เขาคงได้จัดการกับแม่ร่างนิ่มที่เพิ่งเจอกันเป็นแน่แท้ คือ ฟ้าลดาไม่สามารถควบคุมสีหน้าแดงก่ำของตัวเองได้ หลังจากถูกปลดปล่อยพันธนาการร้อน เธอไม่รู้จะเก็บแขนขาวไว้ตรงไหน ใบหน้าก้มมองพื้น มองรองเท้าของตัวเองแทนใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม ฉันขอตัวทำงานก่อนนะคะ มือบางยกขึ้นผลักอกแกร่งที่อยู่เกือบแนบชิด เรนขยับห่าง ปล่อยให้ร่างนิ่ม หันลีหันขวาง ทำอะไรไม่ถูกอยู่ตรงหน้า ได้ห่างออกไป ผมขอทำหน้าที่พาสำรวจเพื่อหาหลักฐานเองนะครับ ผู้กอง เขาเว้นช่องว่างให้เธอแนะนำตัวเอง ร้อยตำรวจเอกหญิงฟ้าลดา ฉันเพิ่งย้ายมาประจำการที่นี่ค่ะ หญิงสาวแนะนำตัวขณะสาวเท้าเดินไม่ตรงทาง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทั้งหมดทั้งมวล เพราะเธอร่วมมือกับเขาโดยไม่บิดพลิ้ว หรือไม่แต่จะคิดป้องกันตัวเองด้วยซ้ำ ฟ้าลดาไม่อยากคิดถึงความวาบหวิวที่แผ่ร่างกาย ซอกซอนทุกความรู้สึกเมื่อวินาทีที่ผ่านมา